สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับแต่ว่าเงาวับครับสวยงามเหมือนกันนะครับนี่สวยงามจริงครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน มันเป็นลักษณะแบบว่าคล้ายๆกับ เป็นเหรียญขัดเงาครับท่านแต่ว่าไม่ใช่ครับ เพราะเท่าที่ดูนี้ไม่ใช่แน่นอนครับท่านไม่ใช่เหรียญขัดเงาแน่นอนครับเท่าที่ผมดูอยู่นะครับท่าน ถ้าเป็นขัดเงามันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งครับจะไม่เป็นแบบนี้ครับจะสวยงามกว่านี้ครับท่านถ้าเป็นเหรียญขัดเงาครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับขัดเงาครับยังไม่ทำการล้างนี่ครับ ขัดเงาจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเงาวับทีเดียวครับทั้งที่ยังไม่ได้ทำการล้างครับ แต่เหรียญนี้ไม่เงาถึงขนาดนั้นครับท่าน มันเป็นแบบ เหรียญเพิ่งออกเอามาใช้นะครับท่านเพิ่งแกะกล่องมาจะใช้ ยังไงอย่างนั้นนะครับท่านก็มีรอยขูดคิวขูดขีดอยู่ปกติธรรมดานะครับตามที่เห็นนี่นะครับท่าน เป็นลักษณะเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญ5 บาทนี้คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ย ลักษณะเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน สวยงามกันนะครับสำหรับบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเนี่ย แต่เสียอย่างเดียวมีรอยขีดข่วนเยอะไปหน่อยครับดูสิครับนี่เห็นชัดเจนเลยครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน ไม่งั้นจะสวยงามมากกว่านี้แน่นอนครับท่านแต่รอยขีดข่วนนี้ไม่เป็นไรครับอันนี้มันน้อยนิดนิดเดียวเองครับท่านเรามาดูกันครับว่า จะเป็นเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่าน ส่วนในระดับ UNC นั้นไม่ต้องพูดถึงครับ จะเป็นเหรียญผลิตน้อยผลิตมากก็แล้วแต่ทำยังไงราคาก็สูงอยู่ แล้วนะครับท่านถ้าเป็น UNC นะครับว่ามันไม่มีที่ให้เราหาเก็บครับ ในเป็นแบบ UNC ครับส่วนมากจะอยู่กับนักสะสมในระดับมืออาชีพไปซะแล้วนะครับท่าน สำหรับมือสมัครเล่นนั้นท่านบางท่านอาจจะมีครับมีจริงๆครับไม่ใช่ไม่มี แต่เราล่ะ คนที่จะรับซื้อขายนะครับ มันไม่มีนะครับเช่นผมอย่างเงี้ย มาดูขอบเฟืองครับเนี่ย ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับเอ้ยพูดผิดครับขอบเฟืองล้วนๆนะครับท่านผมก็ผิดอยู่เรื่อยนะครับยังกับแกล้งงั้นแหละแต่ผมไม่ได้แกล้งนะครับ มัน เคยปากเคยตัวไปนะครับท่านนี่ครับขอบเฟืองล้วนๆนะครับท่านคิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสวยงามกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับสุดยอดจริงครับเนี่ย ผมจัดเจ๋วมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรเอ่ย นี่ครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2545 ครับท่าน นี่ครับเป็นเหรียญที่ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี45นี้ของเหรียญ5 บาทนี้นะครับ อยู่ที่อันดับที่7ครับท่าน อันดับที่7นะครับของเหรียญที่หายากนะครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับต่ำลงมานี่คือแม่น้ำนี่คือ กระเบื้องครับกระเบื้องนะครับต่ำลงมาอีกนิดนี้ครับ ด้านล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับท่าน ติดอยู่อันดับที่7ของเหรียญที่หายากครับจำนวนการผลิตอยู่ที่28หรือ29เนี่ยมองบ่เห็นเลย 29,610,500 เหรียญ 1,500 เหรียญนะครับท่าน รู้สึกจะมั่วๆแล้วผมมองไม่เห็นครับเห็นแล้วครับท่านขอโทษขอไปพี่เพื่อน พี่เพื่อนน้องๆทุกคนเลยครับย้ำอีกทีนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 29,601,500 บาทนะครับท่าน 601,500 บาทนะครับท่าน29 ล้านนะครับนี่29 ล้านเศษๆเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ในระดับ UNC เหรอครับปี45เนี่ย ตกอยู่ที่เหรียญละ100 บาทนะครับท่าน100 บาทนะครับเนี่ยนี่ครับ100 บาทพอดีพอดีนะครับท่าน เพราะว่าผลิตเยอะพอสมควรครับ นี่ครับ100 บาทนะครับเนี่ยติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากครับ ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาถึง50 บาทเลยครับท่าน เป็น150 บาทไปแล้วครับท่านไม่น่าเชื่อว่าปีพศนี้ผลิตเยอะแบบนี้จะ ขยับมาสูงขนาดนี้ครับท่าน เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากครับเขาเลยขยับขึ้นมาสูงครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละ25 บาทถึง40 บาทเท่านั้นเองนะครับ